ตัวนี้เป็นเครื่องอุลตร้าโซนิกนะครับหรือว่าหม้อตืดงานขอเรียกเป็นหม้อตืดงานแล้วกันเนาะตัวเครื่องจะมีฝามีตัวนี้ให้นะครับเขาเรียกว่าตัวที่รองนะครับเป็นตะแกรงเนาะเดี๋ยวผมขอยกออกก่อนนะครับตะแกรงเราสามารถใส่แบบนี้ได้เลย แล้วก็ตืดงานเปิดได้เลยนะครับตัวด้านในตัวเครื่องจะมีรูระบายน้ำนะครับข้อดีของตัวรูระบายน้ำคือเราไม่ต้องเทน้ำออกไม่ต้องยกเทเนาะตัวเครื่องก็จะสามารถตั้งได้เลยก็คือใช้ตัวนี้นะครับเปิดในการระบายน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับตัวนี้ใช้งานได้สูงสุดประมาณ3ลิตรนะครับในเรื่องของการตืดชิ้นงานเนาะ ก็ตัวนี้นะครับจะสามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง45นาทีตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของการตั้งเขาเรียกว่าความร้อนของตัวชิ้นงานนะครับสูงสุดถึง90องศาตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวเครื่องจะประมาณนี้เลยจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ในตัวเครื่องที่เราแถมให้ก็จะมีตะแกรง1อันนะครับที่แถมไปให้แล้วก็ฝาปิดก็จะไปกับตัวเครื่องอยู่แล้วตัวเครื่องตัวนี้จะดีตรงที่ว่าจะมีตัวนี้นะครับระบายน้ำได้ที่ผมย้ำเนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะ โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่าสำหรับการใช้งานตัวเครื่องหรือว่าเขาเรียกว่า ตรงนี้จะมีรายละเอียดบอกนะลองดูก่อนได้นะครับตัวนี้จะเป็นรายละเอียดตัวนี้จะเป็นรุ่น3ลิตรเนาะ300 วัตต์นะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้นะครับการใช้งานก็คือไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องของขนาดภายในก่อนนะครับ ขนาดภายในความสูงประมาณ11เซนนะ เดี๋ยวให้ซูมนิดนึงโอเคครับผมตัวด้านในนะครับด้านในประมาณ11เซนนะครับความสูงเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ24เซนนะครับ24เซนแล้วก็แท้งความกว้างแท้งตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ14เซนนะครับประมาณ14เซนโดยประมาณเนาะแล้วก็ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปวิธีการใช้งานก็คือวางตัวนี้ลงใส่น้ำนะครับใส่น้ำพอท่วมชิ้นงานเนาะแล้วก็วางชิ้นงานลงไปแล้วก็ตืดได้นะครับเปิดเครื่องตืดตามระบบของตัวชิ้นงานได้เลยเนาะ ตามระบบตัวนี้ได้เลยนะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้นะเปิดสวิตช์ตัวนี้ตั้งเวลาสามารถตั้งความร้อนได้นะครับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับตัวเครื่องไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ